อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีอีกแล้วยามเย็น 1.9 <laughs> เปลี่ยนซีลนะเปลี่ยนซีล เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงตัวหลังนะครับ แล้วก็ เช็คดูว่ารั่วไหม รุ่นนี้มันดีตรงที่ว่าเวลาเปลี่ยนซีลมันสตาร์ท เช็คดูก่อนได้นะครับ อันนี้ 1.9 นะครับ ปี 20 เปลี่ยนซีลคอหลังนะครับ เป็น ซีลปลอกสลีป2ชั้น โอ้ย แล้วก็ตัวหน้าด้วย เปลี่ยนตัวหน้าด้วยนะครับ เช็คดูว่ารั่วไหม แรกเยิ้มเลยหยาดย้อย เปลี่ยนตัวหน้าไม่ได้เลื้องบนเลยนะ นี่ครับเลื้อแค่นี้ เป็นโครง เพราะว่ามันขึ้นห้อยมันทำง่ายนะครับ แล้วก็ ดูด นี่เจาะดึงออกมานะครับ แล้วก็ปอกอยู่ไหนวะ ตัวหน้าตัวหลังเลยของแท้นะครับ อันนี้ติดมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็เลยมาถ่ายให้ดูสักหน่อยนึงเผื่อลูกค้าดูนะครับ ไม่รั่วแล้วนะไม่รั่วแล้วของเดิมรถวิ่ง 90,000 โล รั่วแล้ว น่าจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเปล่า มาดูข้างหลังอีกที ไม่รั่วนะ ครับ แห้ง ไม่รั่วนะครับ ใช้เครื่องมือนู่น เครื่องมือนู่น สองตัว หนึ่งสอง สองตัว ครับมีเครื่องมือนะครับ โอ้ สักรอบ พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวยกเกียร์ใส่นะครับยกเกียร์ใส่ โอ้อันนี้ก็แดงแป๊ดเลย นี่เกียร์อยู่นี่นะครับ เห็นไหมเยิ้มเลย สาดเยิ้มเต็มเลยเดี๋ยว ใช้สเปรย์ฉีดล้างก่อนนะครับ ใช้สเปรย์ฉีดล้างแล้วก็ยกใส่ ขอบคุณครับคลิปสั้นๆ 1.9 ปี 20 นะครับสวัสดีครับ